เป็นยังไงบ้างตื่นเต้นไหมคะน้อง
มากค่ะ
ก็
ตื่นเต้น
มากครับผม ก็เรียกได้ว่าเป็นการประเดิมครั้งแรกบนหน้าจอใหญ่สุดๆไปเลย
ใช่
ตื่นเต้นนะเนี่ย จะได้เห็นหน้าตัวเอง
ๆแต่ละคนเป็นไงบ้าง
ออกโรงหนังละ
อ่า
อะไรนะคะ
แต่ละคนพวกเรารู้สึกได้เลยแบบตื่นเต้นยังไงบ้างวันนี้เราจะได้ดูไปพร้อมๆกับแฟนๆแล้วก็พี่ๆสื่อด้วย
ก็จริงๆตื่นเต้นมากๆ คือหนึ่งเลยเราจะได้ได้ยินเสียง feedback จริง ๆ จากผู้คนแล้วอะไรเงี้ย คือเป็นสิ่งที่เราทุกคนน่าจะรอกันมานาน เพราะว่าเราทุ่มเทกันมากๆ แล้วก็อยากรู้ว่าเสียงตอบรับออกมาจะเป็นยังไงครับผมในการประเดิมออกไปครั้งแรก
เดินลูก
ก็ตื่นเต้นมาก ๆ เหมือนกันค่ะ ก็ปีหนึ่งเนาะที่พวกเราทำเรื่องนี้กันมา ก็ผ่านอะไรกันมาเยอะเหมือนกันค่ะ แล้วก็ได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างเหมือนกัน ก็วันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่พวกเราจะได้ดูผลงานของพวกเราแล้วค่ะ ก็ตื่นเต้น
นะคะ
ครับ ก็ดีใจครับผมที่วันนี้นะครับก็จะได้ดูตอนหนึ่งไปพร้อมๆกับทุกคนนะครับ ก็นะอย่างที่บอกก็คือเราเนี่ยซึ่งอ่าฝึกซ้อมกันมาอย่างดีแน่นอนนะครับ ตอนหนึ่งตอนสองนะเออบอกเลย
รุ่นพี่อะคะตื่นเต้นใช่ไหม
รุ่นพี่รุ่นพี่
เออรุ่นพี่ยังไงตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากๆค่ะที่จะได้เห็นแบบว่าซีรีส์ของละครของพวกเราออกแล้วพร้อมกับหลายๆคนด้วย เพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าที่ผ่านมาเวลาเราถ่ายอะเราก็ไม่เคยดูตอนที่แบบตัดต่อเสร็จแล้วอะเนาะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็เลยตื่นเต้นที่จะได้เห็นเป็นครั้งแรกมากๆเลยค่ะ
ใช่เดี๋ยวจะให้พวกกันทุกคนค่ะเตรียมคำตอบได้เลย
ครับผมก็จริง ๆ ก็รู้สึกตื่นเต้นมาก เพราะว่าครั้งนี้ก็เป็นเหมือนแบบผลของความพยายามของพวกเราทั้งคนทุกคนตลอดที่ผ่านมาว่าเราทุ่มเทไปเนี่ยผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไง ภาพที่ทุกคนเห็นมันจะเป็นแบบภาพที่เราต้องการให้ทุกคนเห็นตอนที่เราแสดงออกไปหรือเปล่าวันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่เราจะได้เห็นตัวเองแบบจริง ๆ แล้ว
ครับผม
อ่ะคนนี้ดีกว่า
ครับผม ก็เหมือนทุกคนเลยครับตื่นเต้นมากครับ ก็อยากให้ดูว่าสิ่งที่พวกเราพยายามฝึกฝนมาเป็นปีๆนี่มันขนาดไหนครับ
พี่โออะคะ
ก็
เป็นไงบ้างคะ
ผมว่าวันนี้เป็นวันที่ทั้งพวกเราแล้วก็ทุกคนรอคอยแหละ เออมันเป็นโปรเจกต์ที่ให้ทุกคนได้มาดูตอนแรกกับตอนสองก่อนเนาะก็หวังว่าทุกคนจะพอใจนะครับกับสิ่งที่พวกเราทุ่มเทกันไปก็ฝาก Across the Sky ด้วยนะครับ
อ่าพี่ออฟเอาเลย
ก็ผมรู้สึกว่าละครเรื่องนี้ผมว่า Across the Sky มันเป็นมากกว่าละคร มันได้เห็นถึงความสามารถของพวกเราแบบหลายคนมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการร้องการเต้นมันมากมันมากกว่าการแสดงอะครับ ก็อยากให้ทุกคนแบบตั้งใจดูเรื่องนี้กันด้วยนะ เพราะว่าผู้คนในที่นี้ก็ตั้งใจฝึกซ้อมมากๆ บางคนนี่คือก็เริ่มจากไม่มีพื้นฐานทั้งการร้องการเต้นเลย แล้วก็มาทำในซีรีส์เรื่องนี้ก็รู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ดีๆนะครับผมที่อยากจะมอบให้ทุกคนครบทุกรสชาติแน่นอนครับ
เอออ่ะตั้งต้นลูก
ครับผมก็เรื่องนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องแรก ๆ ของใครหลาย ๆ คนในนี้นะครับ ก็เราต่างคนก็ต่างมาจากหลาย ๆ เวทีว่ามาจากหลายๆเอ่อบางคนก็มีประสบการณ์เรื่องการแสดงมาอยู่แล้วครับแต่ว่าเรื่องนี้ก็คือรวบรวมเอา
อืม
เด็กๆ New Gen ทุกคนมาครับก็อยากจะฝากให้ทุกคนนะครับเอาใจช่วยพวกเราด้วยนะครับ แล้วก็หวังว่าจะชอบละครเรื่องนี้ครับ
ครับ
ครับผม
หลายคนอยากรู้เรื่องย่อของเรื่องนี้ละ Across the Sky เรื่องราวเกี่ยวกับอะไร
ใครเป็นตัวแทนเล่าให้ฟังหน่อย
ก็
นี่เลย
คือ Across the Sky ของเรานะครับ ก็จะเป็นพูดเกี่ยวกับกลุ่มคนที่มีความฝันกลุ่มหนึ่งนะครับผมที่มี
ค่ะ
passion ในการร้องการเต้นการ perform อย่างนี้ คือเราก็จะมีการแข่งขันในโรงเรียนเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Max Academy หรือ First Academy ก็ตามที่เราตามหาความฝันกัน ซึ่งมันก็จะมีเรื่องของการร้องการเต้นอยู่ในอ่าทุกๆ อี พี อยู่แล้วเป็นการ performance อย่างนี้ครับผม ซึ่งมันก็ไม่ได้มีแค่นั้นในเรื่องของการร้องการเต้น เราก็จะมีเรื่องของครอบครัว drama เส้นทางของตัวละคร เป็นอุปสรรคต่างๆ ที่แต่ละคนเนี่ยต้องเจอแล้วแต่ละคนก็มีเส้นทางที่ไม่เหมือนกัน มีอุปสรรคที่ไม่เหมือนกัน ก็ต้องให้ทุกคนรอติดตามว่าเส้นทางของอุปสรรคแต่ละคนเนี่ยจะไปทางไหนกัน ก็อยากฝากทุกคนช่วยเชียร์ด้วยครับผม
ครับผม
เออเรื่องนี้มันจะครบรสยังไงบ้าง spoil ให้พี่ๆเขาฟังหน่อยได้ไหมคะ
อ่ะ
แต่ตัวละครแต่แต่ตัวละครแต่ละตัวก็จะมี objective ของตัวเองครับผมแล้วก็จะมีเป้าหมายกันว่าแบบคนนี้อาจจะมีความต้องการแบบนี้ แล้วก็ทำให้แบบขัดแย้งกับความต้องการของอีกคนหนึ่งหรือเปล่า แล้วกลายเป็นว่ามันมีการแข่งขันได้เห็นมิติของการแข่งขันมิติของตัวละครที่ทำไมตัวละครตัวนี้ถึงมีนิสัยแบบนี้ หรือว่าถูกแบบมีเบื้องเบื้องหลัง shadow scene แบบยังไงมาเติบโตมายังไง
อืม
ก็จะได้เห็นความกดดันหลาย ๆ อย่าง แล้วก็ได้เห็นถึงเอ่อความรักมิตรภาพทั้งเพื่อนทั้งแบบในรูปแบบของความรักอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นด้วยครับ
ผมว่าละครเรื่องนี้เรียกว่ามันหลากหลายอารมณ์แบบ roller coaster
ใช่
อ่
อารมณ์มากๆ
อ่ามันจะมีทั้งแบบอ่ามีคลายเครียดแบบ comedy ก็มี
อ่า
romance ก็มีการแข่งขันก็มี drama ก็มีเรื่องของครอบครัวก็มีผมรู้สึกว่ามันครบรสมากๆนะครับผมใช่มีอะไรจะเสริมไหมครับเรื่องนี้
อ่ะเป็นไงบ้างร่วมงานกับพี่บอยใครจะเป็นตัวแทน
บอส
ใครมีความในใจ
ก็
ออฟโรดใช่ไหมอ่ะอ่ะอ่ะไดมอนด์มีความในใจนะกับพี่บอยเป็นไงบ้าง
ร่วมงานกับพี่บอยผมว่าทุกคนน่าจะทุกคนน่าจะรู้ดีว่าพี่บอยเขาเป็นคนที่ละเอียดมาก แล้วผมค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าพี่บอยเขาจะทำผลงานชิ้นเนี้ยออกมาคือเขาเขาไม่ปล่อยผ่านเลยบอกงี้เลยดีกว่าทุกซีนทุกตอนอะไรอย่างเงี้ยครับก็ตั้งใจกันทำมาก
ใช่
แล้วก็บอกเลยว่าทุกซีนถ้าพี่บอยกำกับแทบทุกซีนอยู่แล้ว ก็สนุกมากครับที่ได้ทำงานกับพี่บอยครับ
ครับ
มันมีความเก่งไหมครับ
ก็โอ้มี
ช่วงแรกๆครับ
ผมเฮ้ยช่วงแรกจริงว่า
ก็ก็ก็จะ
ปากสั่นลูกอย่าปากสั่นนะเราเก่งไหมเราเก่งไหม
ก็ก็มีบ้างครับผมก็คือก็อยากทำในส่วนของตัวเองให้มันดีที่สุดนะดีกว่าครับ
ผมว่ามันเกิดจากความแบบด้วยด้วยความคาดหวังของการอยากให้ซีรีส์มันออกมาดีด้วยทั้งตัวพวกเราด้วยทั้งตัวพี่บอยด้วยอย่างเงี้ยครับ
ใช่ ใช่ ใช่
พวกเราเลยรู้สึกพยายามตั้งใจกับมันมาก มันเลยเกิดเป็นความแบบกดดันเล็กๆน้อยๆก็เก่งแล้วก็ผ่อนคลายกันหลังจากที่มันผ่านมาเรื่อยๆครับ
ใช่แล้วก็
แต่ทางนี้อ้าวโทษทีครับ
แล้วแต่ทางนี้อะไรอ่ะ
อ้าวคุณคุณคุณก่อน
ไม่ผมจะบอกว่าจริง ๆทำงานพี่บอยเป็นเป็นอะไรที่ง่ายมากๆครับเพราะว่า
ปากอย่าสั่นเนอะ
เออครับครับ ทำทำงานพี่บอยเป็นอะไรที่ง่ายมากๆครับ เพราะว่าตอนนี้พี่บอยเขาเวลาเราจะเข้าซีนแต่ละซีนนะครับเขาก็จะบอกว่าอ่ะอ่าเราลองเล่นแบบนี้ดูไหมอ่ะไหนคุณลองแสดงแบบที่คุณคิดมาดูอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ค่อนข้างที่จะเปิดพอสมควรเลยครับ
ใช่ค่ะ
สุดท้ายแล้วก็น่าจะเป็นผลดีต่อพวกเราเอง
ใช่
อืม
ก็จะบอกว่าทางนี้ทางนั้นมันคือประสบการณ์ที่ดีมากๆ คือ คือบางบางสิ่งบางอย่างเราอาจจะเราเราคิดเราเตรียมมาแล้วอะไรเงี้ยเราก็จะเอามาเสนอกับเขา ซึ่งเขาก็จะคอยตบให้ว่าเออแบบไหนมันจะดีมันอยู่ในกรอบที่พอดีอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันก็เลยกลายเป็น final ผลผลลัพธ์ออกมาที่ทุกคนกำลังจะได้เห็นกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับ
ซึ่งเรื่องนี้จริงๆแล้วมันนอกจากมีเรื่องราวให้แฟนๆได้ติดตามก็ยังมีเพลงเพราะๆเนาะ
อ่า
เพลงแรกก่อนที่รวมกับเพื่อนๆหลายๆคนเลยเพลงอะไร
ก็เป็น
First Love
ใช่ You're My First Love ค่ะ ก็เราก็ร้องด้วยกันทั้งหมด
สิบเก้า
สิบเก้า คนเลยค่ะ ใช่
ลูกเพลงอะไร
อะไรนะ
อะไรนะคะ
ชื่อเพลงอะไรการทำงานเป็นยังไงบ้าง
อ่า
ชื่อเพลง
ก็ชื่อเพลงนะครับก็เป็น You Are My First Love นะครับผมเป็นเพลงแรกของพวกเราทั้งหมดในฐานะ Across the Sky
ครับ
แล้วก็พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของความฝัน
ใช่
อ่า
แล้วใน เอ็ม วี เนี่ยเบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ยครับก็ สิบเก้า คนนี้ค่อนข้างที่จะถ่าย เอ็ม วี กันวุ่นวายมากๆเลย บอกเลยแต่ว่าพอพอแต่พอ เอ็ม วี ออกมาแล้วอะผมรู้สึกว่าเออมันเห็นถึงความน่ารักของทุกคนแล้วเห็นถึงตัวตนของทุกคนจริงๆครับผมที่แบบเออแต่ละคนก็มีความฝันเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าเออ เอ็ม วี เรื่องเนี้ยเอ้ย M เอ็ม วี เรื่องเนี้ยครับเป็นเป็นอะไรที่ถ้าได้ฟังอะครับก็น่าจะน่าจะเป็นกำลังใจให้กับใครหลายๆคนได้
อืม
ยังไงการทำงานก็อย่างที่ได้มาบอกวุ่นวายแค่ไหนว่าเราถ่ายตั้งแต่เช้าจนแบบเกือบข้ามอีกวันหนึ่ง
ใช่
ใช่ค่ะ
วันนั้นเราเสร็จ
แล้ว
กี่โมง
ตีสาม
ตีสาม
ตีสามครับตีสาม
ยังไงสนุกไหมคะยังไงได้แบบมาร้องมาเต้นกับเพื่อน
นอนสนุกมากเลยค่ะ ไม่ก็สนุกเพราะว่าจริง ๆ เหมือนเราก็แบบได้มาเที่ยวเล่นด้วยเวลามากองได้เจอเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกสนุกกับการทำงานในครั้งนี้มากๆ enjoy
มีงีบบ้าง
มีงีบบ้างนิดหน่อย
ไม่น่าเรียก
มันมีกันได้มันมีกันได้
ชิ่งหนีก่อนนี่
เอาวันนั้นผมผมผมอยู่ไม่ดึกมากเพราะผมต้องบินไปจีน
อ่าไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
เลยส่งกำลังใจให้น้องไว้ก่อนเนาะ
ส่งกำลังใจ
ตอนนั้นผมอยู่ดึกมากแล้วพี่
ท่วมครับน้ำท่วมวันนั้นถ่ายเสร็จแล้วเป็นวันที่ฝนตกหนักด้วย
ใช่
เราคือถึงแม้เลิกกองแล้ว บางคนก็ยังต้องรอฝน
ใช่
ไฟดับ
ไฟดับด้วย
น้ำท่วมด้วย
เสร็จกันตีเท่าไหร่นะ
ตีสาม
ตีสาม
จริงๆ ไม่ได้มีแค่เพลงเดียวนะครับ จริงๆ มีวันนี้ครับ
วันนี้
ตอนหกโมงเย็นครับผมก็จะมีอีกเพลงหนึ่งครับ ชื่อว่าเพลงว่า Across the Sky ครับผมเป็นเพลงที่พวกผม สาม คนนะครับบอสเอิร์นมอนนะครับผมก็ได้ร้องนะครับ เป็นตัวแทนของเพื่อนๆทั้ง สิบเก้า คนครับในซีรีส์นะครับได้ร้องกันก็เป็นเพลงเกี่ยวกับก็บอกว่าไงดีอ่ะก็
ให้เอ่อเป็นให้กำลังใจ
ใช่ก็ให้กำลังใจอีกแล้ว
ใช่ค่ะ
นอกจากนี้ในเรื่องเดี๋ยวเราก็จะมีอีกหลากหลากหลายเพลงเนาะให้ไปดูในเรื่องแล้วก็จะมีของน้องๆที่
ครับ
ใช่
ฝากกันต่อไปเรื่อยๆ
ก็คืออย่างที่ผมพูดเลยว่าในทุกๆตอนของเราเนี่ยแทบจะมีการร้องการเต้นผสมอยู่ในนั้น คือเรียกได้ว่ามีการ performance แทบจะทุก อี พี เลยดีกว่าครับผม ซึ่งแน่นอนว่าทุกตอนเนี่ยมีเพลงเพราะให้รอฟังแน่นอนครับผม
ใช่
ครับ
นอกจากนี้ทุกคนก็ยังมีรายการอะไรให้ไปดูแบบไลฟ์สไตล์ของทุกคนด้วยใช่ไหม
รายการนั้นชื่อว่าลัดฟ้าล่าฝันครับผม
เป็นยังไงบ้างกับ อี พี ต่างๆที่ผ่านมา spoil อี พี สุดท้ายก็ได้เผื่อที่ยังไม่ได้ดูกันไง
วุ่นวาย
real real เกิน
real เกิน
แบบสุด
คือคือคือตอนถ่ายตอนแรกเราก็ก็คิดว่าจะมีเกรงๆกันบ้าง แต่ว่าอย่างหลังหลังจากที่ทุกคนได้เห็น อี พี ที่สี่เนี่ยผมรู้สึกว่ามันเริ่มเป็นความธรรมชาติของพวกเราจริง ๆ แล้ว
จริงครับ
เริ่มเป็น nature แล้ว
จริง ๆ ก็ธรรมชาติตั้งแต่ อี พี หนึ่งแล้ว
ใช่
แต่ผมผมส่วนตัวผมอาจจะเกรง
ธรรมชาติแต่ยังไม่เปิดกล้องเลยครับ
แต่ผมชอบนะ ผมชอบนะ เราได้ไปอยู่ด้วยกันตั้งแต่สามวัน
ใช่
จริงใช่
เออ เราได้เห็นแบบมุมบางมุมที่เราอาจจะไม่เคยเห็นกันในกอง
ก็มีก็มีเสียน้ำตาบ้างนิดๆหน่อยๆ
อันนี้คือ spoil หรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่ไม่
อี พี สุดท้าย อี พี สุดท้าย spoil หน่อย
อะไรอะไร
แต่ผมเป็นคนบอกแล้วแต่งหน้ามาทำไมเนี่ย
เอาเป็นว่าจริงๆลัดฟ้าล่าฝันมันก็เป็นอีกหนึ่งรายการที่จะทำให้รู้จักพวกเรามากขึ้นนะครับผมใช่ครับ
ครับผม แล้วสำหรับใครนะครับที่อยากดูนะครับ ตอนนี้ก็ on สามารถไปดูเบื้องหลังได้นะครับ ที่ YouTube One Connection นะครับ
ใช่ครับผม
ใช่
อ่ะอันนี้ฝากหน่อยฝากละครหน่อยที่จะ on air แล้ววันที่เก้าเดือนเก้า
อ๋อ
ก็ฝากด้วยนะครับ ละครของพวกเรา Across the Sky ลัดฟ้าล่าฝันก็พวกเราทุกคนเต็มที่มาก ๆ ในฐานะนักแสดงแล้วก็พี่ๆทีมทีมงานเบื้องหลังนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ให้ feedback ของพวกเรานะครับผมพวกเราทุ่มเทกันมาก ๆ แล้วก็ตื่นเต้นรอ feedback จากทุกคนไม่ไหวแล้วเหมือนกันครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ แล้วก็จริง ๆ เรามีช่องทาง Official ด้วยนะคะ
ใช่
มีสามช่องทาง
ครับผมก็จะเป็น Across the Sky โอเคครับผมช่องทาง Official นะครับผมก็จะเป็น Across the Sky
ที เอช
ที เอช นะครับผมทั้ง สาม ช่องทางนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Twitter TikTok แล้วก็ Instagram ครับผม
อืม
ใช่แล้วก็ที่สำคัญนะครับผมเวลาเราได้ดูกันแล้วเนี่ยอย่าลืมมาใส่เล่นแฮชแท็กกันด้วย ใช่นี่ก็สำคัญมาก ๆ เลย เราจะได้ไปนั่งตามอ่านแฮชแท็กว่าทุกคนชอบซีนไหนแล้วก็รู้สึกยังไงกับซีรีส์เอ้ยละครเรื่องนี้นะครับ
ครับผม
ใช่ค่ะ
จะได้รู้ว่าทุกคนมี feedback ไงกับเรา
อ่า
ไม่ชอบ
ฝากไปเล่นแฮชแท็กด้วย
อืม
อืม
อ่ะโอเค
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ